สวัสดีค่ะ พี่ศรีรัตน์นะเพื่อนๆอ่ะ มาดูนี่เนาะ พอดีพี่ศรีรัตน์เนาะ ซื้อไอ้กล้วยไม้พันธุ์นี้มานะ นี่ คือเขาก็ ห้อยอยู่ในกระถางนี่แหละเนาะนี่ กอเขาก็ ใหญ่หน่อยนะเพื่อนๆเนี่ยก็จะใหญ่หน่อยเพราะว่าเขามี หน่อนะมีหน่อ ออกมาเนาะ พี่ศรีรัตน์ก็จะ อันนี้ใบมันหักนะ คือวันนี้จะมาขยายนะเพื่อนๆเนี่ยจะมาขยาย เลี้ยงไว้นะคะเพื่อให้เขาแตกหน่อออกมาเพิ่มนะเพื่อนๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเนาะ พี่ศรีรัตน์ก็เตรียม <coughs> เขาเรียกอะไร เตรียมกระถางไว้แล้วเนาะพี่ศรีรัตน์ก็ แช่ วัสดุอุปกรณ์ไว้แล้วแหละเนาะการเตรียม อะไรพวกนี้นะเพื่อนๆนะ พี่ศรีรัตน์ก็ทำไว้แล้วนะเพื่อนๆเนาะก็เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะ เพราะว่าวัสดุเนี่ย มันก็เป็นวัสดุที่พี่มีอยู่แล้วนะคะพวกเปลือกไม้นะคะ เปลือกไม้ กากมะพร้าวนะคะ อันเนี้ยพวกเศษกระถางแตกอะไรพวกนี้ดีมากนะเพื่อนๆนะมันจะเย็น นะทาน นะทาน แล้วก็เปลือกไม้เนาะนี่ สุดยอดเลยนะเพราะว่ามันเย็นนะเพื่อนๆแล้วมันเป็นธาตุสารอาหารอย่างดีนะ เหมาะสำหรับการเลี้ยงกล้วยไม้นะเพื่อนๆ อันนี้เอามาให้ดู ไอเศษไอตัวอิฐแดงอะนะเพื่อนๆอิฐแดง ที่ มันเขาเรียกอะไรอะผุพัง อะไรพวกเนี้ยที่มัน เราไม่ได้ใช้แล้วอะเพื่อนๆนะเอามา เคาะเคาะอย่างเงี้ย จริงๆก็ไม่อยากจะ ทำให้ดูนะ เนี่ยเอามาเคาะเลย นะคะ มันเป็นดินเผานะเพื่อนๆเนี่ยแล้วมันทำให้เย็น เนี่ย ปลูกกล้วยไม้นะงามเพื่อนๆ เอามาใส่เลยค่ะนี่มันเย็นนะ เดี๋ยวรากมันก็จะเกาะ อ่ะนี่นะ พี่ศิลาจะมาแยกให้เพื่อนๆดูเนาะอันนี้เขาก็เป็นหน่อ ที่มัน เพิ่งขึ้นมาใหม่ นะ เนี่ยค่ะ พี่ศิรัตน์ก็จะเอาหน่อฝั่งนี้ไว้เลี้ยงต่อนะคะ นะนี่ เดี๋ยวพี่จะแยกออกมาเนาะเพราะว่าถ้าเราจะเลี้ยงเราต้องเลี้ยงใส่กระถางที่มันใหญ่ขึ้นนะ อ่ะวิธีการเนาะนี่ อันนี้เขามีดอกอยู่แล้วนะเพื่อนๆเราแยกเลยนะคะนี่ เพราะว่ามันจะเป็น เวลาแยกก็ต้องดูด้วยนะคะเพื่อนๆว่ามันไปกอไหนเป็นกอไหนนะคะเพื่อนๆเนี่ย เพราะว่าถ้าเราแยกไม่ถูกทางมันเดี๋ยวมัน จะเสียเลยนะคะ เท่ากับเราจะเสียหน่อ นะนี่ จับดูเนาะนี่ เนี่ยค่ะ เนี่ย ไอ้หน่อเนี่ยมันจะอยู่กอนี้นะคะเพื่อนเนี่ย แต่เราจะเอามาได้ไหมนะจะเอามาได้ไหม เพราะว่าถ้าเขาอยู่ด้วยกันมันก็จะไม่โตเนาะ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ นี่ ได้อยู่ นะ เวลาแยกกล้วยไม้ก็ใช้มือเนาะค่อยๆนะค่อยๆหักมาอย่าไปใช้มีดเพื่อนๆถ้าเป็นมีดบางทีมันไปเฉือน หน่อมัน ใช้มือค่อยๆขยับเนาะ นี่ อันนี้มันก็จะได้อีกกอหนึ่งเห็นไหมเพื่อน อันนี้ก็ได้กอหนึ่งเนี่ยเห็นไหม หน่อนี้มันก็จะติดมาด้วยเนาะ อันนี้ถ้าเราเลี้ยงไว้อันนี้เขาก็จะโตนะมันก็จะแทงหน่อออกมาใหม่ อ่ะ ก็เท่ากับเราได้2กอ นะ นี่ วิธีการนะ เพราะว่าถ้ามันอยู่ในกระถางเล็กไปมันจะไม่โตนะเพื่อนๆเอามาแยก เพื่อให้มันมีหน่อนี่ นะ กล้วยไม้ นะคะ ให้ดู วัสดุของพี่ศิรัตน์ก็จะมีพวกนี้แล้วค่ะเนี่ยกระถางเก่าที่มันแตกๆอย่าไปทิ้งนะเพื่อนๆนะ เอามาใส่ไว้นะคะเพราะว่ามันเย็นกล้วยไม้มันชอบนะ ชอบเย็นๆเพื่อนๆ พวกนี้มันจะเย็นนะเพราะว่ามันเป็นดินเผา นะคะ อันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆมี เครื่องดื่มเนาะเครื่องดื่มชูกำลังก็เอารสราดไปเลยเนาะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวพี่ศิระจะใช้น้ำข้าวนะคะลดไปก่อนเนาะ น้ำข้าวก็เป็นธาตุสารอาหารอย่างดีแหละ อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูกัน กระถางนี่มันช่วยระบายอากาศได้ดีๆนะเพื่อนๆนะกล้วยไม้มันเป็น ประเภทแบบมันเป็นรากลอยเนาะเพื่อนๆเนาะไปใส่กระถางอบๆไว้มันก็ อาจจะไม่ค่อยโต ก็ลองกระถางไว้เลย ทานนะเพื่อนๆทาน อันนี้ก็เป็น เห็นใยมะพร้าวไหมคะเนี่ย ไม่ใช่ใยมะพร้าวอะไรนะ หยวกกล้วย พอมันย่อยสลายมันจะเป็นอย่างนี้แหละนะคะเพื่อนๆเนี่ย นี่ เปลือกต้นไม้นี่ก็ดีนะ เปลือกไม้ เย็นค่ะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ก็ลงไว้เพิ่มได้อีกกระถางนึง คือถ้าเราจะเอามาเลี้ยงเราต้องเอาลงกระถางให้มันใหญ่นิดนึงนะเพื่อนๆเนาะ มันจะได้แตก หน่อดี ทาน เวลาเขาเลี้ยงกับเราเลี้ยงน่ะมันก็จะไม่เหมือนกันนะที่ร้านเขาก็เลี้ยงอีกแบบนึงนะเพื่อนๆนะเวลาที่เราได้มาก็อย่างที่พี่ศิรัตน์บอกนะ ก็เอามา พักนะแล้วเลี้ยงด้วยปุ๋ยของเราอะนะฮะเพื่อให้ต้นไม้มัน ได้ค่อยๆ ปรับสภาพมัน นี่ นะคะ อันนี้จะไปตั้งไว้หรือจะไปแขวนก็แล้วแต่นะ แขวนก็สวย นี่ก็คือถุงปุ๋ยเนาะที่พี่ศิรัตน์ทำไว้นะคะเนี่ย ถุงปุ๋ยของพี่ศิรัตน์ ใส่ไว้เลยนะคะเพื่อน แขวนก็ได้ ตั้งไว้ก็ได้แล้วแต่นะ เนี่ยถ้าแยกจริงๆนะได้เยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆ เอาเดี๋ยว พี่ศิรัตน์จะเอา ทำถุงเนาะ นี่ค่ะ นะเพื่อน อันนี้ก็คือต้นกล้วยไม้นะที่พี่ศิรัตน์ซื้อมาเนี่ยเห็นไหม เราซื้อมาต้นทุนแค่50 บาทนะเพื่อนๆนะแล้วเราก็เอามาขยายได้นะ เวลาไปซื้อเราก็ต้องดูเนาะว่ามันมีถ้ามันมีหน่อ นะมีหน่อแตกออกมาเนี่ยนะเราซื้อมาเราจะได้กำไรนะเพื่อน <laughs> อันนี้พูดเป็นการค้าเลยนะ คือถ้าเราจะซื้อมาขยายเราก็ต้องดูอย่างนั้นแหละกระถางหนึ่ง50 บาทก็จริงแต่ละเราต้องดูว่ามันมีหน่อไหม ถ้ามันมีหน่อข้างแตกออกมานะ <coughs> เราจะเอามาขยายได้เพื่อนๆแต่ถ้าเราซื้อแล้วมันยังไม่มีหน่อเนี่ย เราจะ เอามาขยายมันก็ยังไม่ได้เนาะต้องเอามาเลี้ยงแต่อย่างเงี้ยเอามาขยายได้เลยเห็นไหม เนี่ยต้นทุนแค่50 บาทอันนี้น้ำข้าวนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ถึงถุงปุ๋ยเนาะถุง ปุ๋ยหมักที่พี่ศิระทำไว้นะคะเดี๋ยวจะแปะไว้ให้เนาะการทำ ปุ๋ยหมักนะคะสำหรับกล้วยไม้เนี่ยเห็นไหม น้ำข้าวเนี่ยก็มีประโยชน์นะกล้วยไม้มันก็ใช้ได้นะ เป็นฮอร์โมนอย่างหนึ่ง ยิ่งใครทำฮอร์โมนในน้ำซาวข้าวไว้ก็เอามาลดราดได้นะเพื่อนๆนี่ก็เอาไปตั้งก็ได้หรือจะไปแขวนก็ได้นะคะเพื่อนๆ ก็แล้วแต่ นะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะพี่เสียก็มาทำให้ดูเนาะวิธีการ แยกต้นกล้าเพื่อมาขยายต่อนะคะเพื่อนๆ ก็ง่ายๆแค่นี้แหละก็เอาไว้แค่นี้เนาะสำหรับวันนี้เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ